せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่หกสิบเอ็ด ฮูหยินผู้เฒ่ากลับคล้ายตกอยู่ในห้วงอารมณ์บางอย่างของตนเอง เสมือนมองไม่เห็น เพียงปล่อยให้เซียวเลี่ยคุกเข่าอยู่เช่นนั้น นิ่งเงียบอยู่นานก่อนเอ่ยขึ้นมาอีกครั้ง ฝ่าบาท ตอนแรกที่เหวินจิ่งรู้ว่าตนเองตั้งครรภ์ ก็เคยตัดสินใจกินยาขับลงไป แต่เด็กคนนั้นไม่ยอมหลุดออกมา สุดท้ายนางก็ตัดใจฆ่าเขาไม่ลงอีก จึงอาศัยข้ออ้าง พักรักษาตัวอยู่ที่วัดต่อไป จนคลอดเขาออกมา ทว่าหลังคลอดเด็กออกมาได้ไม่ถึงสองวัน เหวินจิ่งก็จากไปเพราะเสียเลือดมาก เด็กคนนั้นก็ไม่ได้คลอดตอนครบกำหนด อายุแค่เจ็ดแปดเดือนเท่านั้น ตอนนั้นหม่อมฉันคิดว่าต่อให้เลี้ยงเด็กคนนั้นรอดมาได้ วันหน้าก็ไม่น่าจะมีอายุยืนนาน ด้วยทนเห็นเขาต้องตกระกำลำบาก อยู่ข้างนอกไม่ได้จริงๆ ถึงได้พาเขากลับมาที่จวน เลี้ยงดูเขาภายใต้ชื่อของบ้านใหญ่ ฝ่าบาท พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า นับตั้งแต่วันที่หม่อมฉันตัดสินใจ อุ้มเขากลับมาเลี้ยงดู ก็ไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะให้พระองค์รับรู้ความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับพระองค์ เดิมทีหม่อมฉันคิดว่าให้เด็กคนนี้ได้มีชีวิตดีๆไม่กี่ปี ต่อให้สุดท้ายจากไปแล้ว ก็นับได้ว่าไม่ผิดต่อคำฝากฝังของเหวินจิ่งในวันนั้น แต่หม่อมฉันคาดไม่ถึงว่าเจตนาของสวรรค์จะห่างไกลจากที่มนุษย์เราคาดการไปไกล โย่อันเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในตอนที่อายุสิบหกปีนั้น เขาคิดว่าตนเองเป็นบุตรนอกสมรสของบุตรชายหม่อมฉัน คิดว่าเขาคงรังเกียจตนเอง จึงเต็มใจจากเมืองหลวงไป พร้อมชื่อเสียงเลวร้าย ตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บหนัก พระองค์ก็ทรงช่วยเขาไว้ได้พอดี หม่อมฉันก็ทราบแล้วว่า พระองค์จะต้องทรงทราบถึงภูมิหลังของเขา นับตั้งแต่วันนั้น หม่อมฉันก็มีความกังวลลึกๆมาโดยตลอด บางทีอาจเกิดจากอารมณ์ที่พลุ่งพล่านเกินไป ฮูหยินผู้เฒ่าพลันค้อมตัวลงไอ ใบหน้าซีดขาว เสียวเลี่ยรีบลุกขึ้นจากพื้น ก้าวเข้าไปประคอง ช่วยลูบหลังให้นาง ฮูหยินผู้เฒ่าค่อยๆสงบลมหายใจลงได้ โบกมือเอ่ย <laughs> ฝ่าบาท ทุกวันนี้พระองค์ทรงครองราชย์กลายมาเป็นเจ้านายของใต้หล้าแล้ว แต่สำหรับโยอัน นี่อาจไม่ใช่เรื่องดี ควรจะทราบว่ายิ่งรักก็ยิ่งควรอยู่ให้ห่าง ทำเสมือนไม่มีบุตรชายอย่างเขา เช่นนี้ถึงจะเป็นการปกป้องที่พระองค์มีต่อเขาจริงๆ แต่พระองค์กลับไม่ทรงทำเช่นนั้น หลายปีมานี้หม่อมฉันมองดูพระองค์เข้าใกล้โยอันด้วยตาตนเอง ฝ่าบาททรงเคยคิดหรือไม่ว่า หากมีวันหนึ่งภูมิหลังของโยอันถูกผู้อื่นรับรู้ ถึงเวลานั้นพระองค์จะทรงจัดการเขาอย่างไร โยอันจะจัดการตนเองอย่างไร คนรอบกายของฝ่าบาทยังจะคิดเช่นไร ภายในห้องตกสู่ความเงียบอีกครั้ง หลังผ่านไปสักพัก เสียวเลี่ยเงยหน้าขึ้น กัดฟัน เอ่ยเน้นย้ำทีละคำ เขาเป็นบุตรชายของคนที่เรารักคลอดออกมาเพื่อเรา เราไม่มีวันยอมให้ผู้อื่นทำร้ายเขาแม้แต่เศษเสี้ยว หูหยินผู้เฒ่าแค่วางใจก็พอ ถ้อยดำรัสของฝ่าบาทประดุจทองคำ หม่อมฉันขอขอบพระทัยฝ่าบาทแทนหลานชายคนโตด้วยเพคะ หูหยินผู้เฒ่าลุกขึ้นนั่ง เสี่ยวเลี่ยเห็นเช่นนั้น จึงยื่นมือออกมา ทว่าหูหยินผู้เฒ่ากลับห้ามเอาไว้ นางจับขอบเตียง ลงมาจากเตียงช้าๆ สุดท้ายหมอบกราบแนบพื้น ใบหน้าหันไปทางฮ่องเต้ คำนับครั้งใหญ่อย่างนอบน้อม ไม่ลุกขึ้นมาเป็นเวลานาน ร่างกายเสี่ยวเลี่ยแข็งทื่อ จับจ้องไปยังศีรษะที่หมอบกราบอยู่บนพื้น ผ่านไปสักพักก็กลับตัวช้าๆ ลากฝีเท้าหนักอึ้งผิดปกติ มุ่งออกไปข้างนอกทีละก้าวทีละก้าว จนกระทั่งเงาร่างหายลับไปเบื้องหลังบานประตู หูหยินผู้เฒ่ายังคงฟุบร่างอยู่บนพื้นเช่นนั้น ภายในห้องเหลือเพียงแสงเทียนที่ลุกโชน ขณะที่บรรยากาศเงียบสงัดดุจความตาย ด้านหลังประตูฉากกั้น ฝ่ามือกับแผ่นหลังของเจินยาฝู ล้วนเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นแล้ว นางมองแผ่นหลังของฮูหยินผู้เฒ่า ด้วยกลัวว่าเซียวเลี่ยจะย้อนกลับมาอีกครั้ง จึงยังไม่กล้าก้าวออกไป ผ่านไปครู่ใหญ่ก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น เผยเฉียน ซินฮูหยิน กับคนอื่นๆ พากันกรูเข้ามา เมื่อเห็นฮูหยินผู้เฒ่าคุกเข่าอยู่บนพื้น ไม่ขยับ ก็รีบร้อนเดินเข้าไปช่วยประคองให้ลุกขึ้น พานางกลับลงไปนอนบนเตียงตามเดิม เห็นใบหน้านางซีดเผือด ก็ต่างช่วยกันป้อนน้ำ ลูบหลังกันคนละไม้คนละมือ ฮูหยินผู้เฒ่าลืมตาขึ้นเอ่ย เมื่อครู่นี้แค่พูดคุยเรื่องราวสมัยเด็กกับฝ่าบาทเพียงไม่กี่คำ ฝ่าบาททรงกำชับให้ข้ารักษาตัวให้ดีเท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่นอีก ข้ารู้สึกเหนื่อยบ้างแล้ว หลายวันมานี้ลำบากพวกเจ้าไม่น้อย สะใภ้ใหญ่ เจ้ารั้งอยู่ก่อน ข้ามีบางอย่างจะกำชับ คนอื่นๆแยกย้ายกันไปพักผ่อนเถอะ ซินฮูหยินอึ้งไป ก่อนขานรับทันที เมิ่งฮูหยินชำเลืองมองซินฮูหยินคราหนึ่ง สีหน้าปรากฏแววสงสัย แต่สุดท้ายยังคงตามเผยเฉียน นำทุกคนทยอยออกจากห้องไป อย่างไม่เต็มใจนัก ภายในห้องเหลือเพียงซินฮูหยิน ที่ยืนอยู่ข้างเตียงฮูหยินผู้เฒ่า เห็นผ่านไปครู่ใหญ่ นางยังไม่พูดอะไร ในใจเริ่มกระวนกระวาย หลังลังเลอยู่เล็กน้อย ก็ก้าวขึ้นหน้ามาเอ่ยท่านแม่รั้งข้าเอาไว้ มีเรื่องอันใดจะสั่งสอนหรือเจ้าคะ ฮูหยินผู้เฒ่าล้วงกุญแจดอกหนึ่ง ออกมาจากใต้หมอนแล้วยื่นให้ นำไปเปิดตู้ใบนั้น เอาตลับที่อยู่ข้างในออกมา ซินฮูหยินนึกสงสัย รับมาเปิดตู้ลงรักปิดทองข้างผนัง ที่ลงกลอนเอาไว้ตู้หนึ่ง เห็นข้างในวางตลับไม้ถ่านขนาดเล็ก ที่ดูเก่าอยู่ใบหนึ่ง ยกประคองขึ้นมา สัมผัสมือให้ความรู้สึกหนัก แล้วเดินมาถึงหน้าเตียง ฮูหยินผู้เฒ่าสั่งให้นางเปิดออก ซินฮูหยินเปิดตลับออก เห็นด้านในเป็นตลับทองอีกใบ ชั่วขณะหนึ่งไม่กล้าแตะต้อง ได้แต่มองไปที่ฮูหยินผู้เฒ่า เปิดออกเถอะ ซินฮูหยินเปิดตลับทองออกอย่างระมัดระวัง ก่อนจะจดจำสิ่งของที่อยู่ข้างในได้ในทันที นางตกตะลึงไปชั่วขณะ เงยหน้าขึ้นมองฮูหยินผู้เฒ่า ท่านแม่ สิ่งนี้ นี่คือป้ายเหล็กอักษรแดง ที่ประถมฮ่องเต้ พระราชทานแก่ขุนนาง ที่สร้างความดีความชอบในการก่อตั้งแคว้นในปีนั้น แบ่งออกเป็นสองส่วน บรรจุลงในตลับทองคำ ครึ่งหนึ่งพระราชทานแก่ขุนนาง ที่มีความดีความชอบ อีกครึ่งซ่อนเอาไว้ในสุสานบรรพชน สามารถละเว้นโทษตาย หรือร้องขอบรรดาศักดิ์ได้หนึ่งครั้ง ในปีนั้นพระราชทานเพียงแค่สี่แผ่น สกุลเผยคือหนึ่งในนั้น บัดนี้ข้าใกล้จะจากไปแล้ว ในมือไม่มีของสิ่งอื่น สิ่งนี้เจ้าเอาไปเก็บไว้ให้เจ้ารองเถอะ หากตัดใจจากบรรดาศักดิ์นี้ไม่ได้จริงๆ วันหน้าก็หาโอกาสถวายขึ้นไป อาจจะได้บรรดาศักดิ์กลับมาก็เป็นได้ ซินฮูหยินงงงันไปแล้ว อยากจะรับมาแต่ก็ไม่กล้า มือค้างอยู่กลางอากาศ สภาพดูแปลกพิลึกอยู่บ้าง ฮูหยินผู้เฒ่าปิดตาลง ไม่พูดอะไรอีก ซินฮูหยินยื่นมือไปทางตลับนั้นช้าๆ ชั่วขณะที่สัมผัสถูกของ พลันเห็นฮูหยินผู้เฒ่าลืมตาขึ้นอีกครั้งกระทันหัน มือนางสั่นระริกเล็กน้อย ชักมือกลับมาทันทีโดยไม่รู้ตัว ฮูหยินผู้เฒ่ามองไปที่นาง ข้ารู้ว่าหลายปีมานี้ เจ้ารู้สึกได้รับความไม่เป็นธรรม และแค้นเคือง บัดนี้ข้ากำลังจะจากไปแล้ว ขอพูดกับเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย คนเรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คนคำนวณมิอาจสู้ชะตาฟ้าลิขิต หวังว่าทุกอย่างจะยุติลงที่ตรงนี้ หากยังคงหน้ามืดตามัวต่อไป ต่อให้บรรพบุรุษจะเหลือป้ายเหล็กเอาไว้ให้สิบป้าย ก็เกรงว่าจะไม่มีวาสนาใช้ได้ทั้งหมด ซินฮูหยินใบหน้าแดงก่ำ ยืนนิ่งอยู่สักพัก ก่อนทรุดตัวลงโขกศีรษะ ให้ฮูหยินผู้เฒ่ากอดตลับเอาไว้แน่น แล้วกลับตัวจากไปอย่างรีบร้อน เปลวเทียนวูบไหว สะเก็ดไฟปะทุออกมา เกิดเป็นเสียงดังเปรี้ยขึ้นเบาๆ ออกมาเถอะ เสียงของฮูหยินผู้เฒ่าดังมา ในที่สุดเจินยาฝูก็เดินออกมาจากด้านหลังประตูฉากกั้นที่ซ่อนตัวอยู่ มาถึงข้างเตียงฮูหยินผู้เฒ่าช้าๆ เห็นนางกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนนั้น สายตามองมาที่ตนเอง ในแววตาแฝงรอยยิ้ม ชั่วขณะหนึ่งในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกสลับซับซ้อนมากมาย เจินยาฝูฟุบร่างลงที่ขอบเตียง กุมมือข้างหนึ่งของนางแน่น พร้อมเปล่งเสียงเรียกท่านย่าเบาๆ ขอบตาแดงเรื่อขึ้นมา นิ้วมือทั้งห้าของฮูหยินผู้เฒ่าเย็นเยียบ ทว่าบริเวณฝ่ามือกลับร้อนเผา หลายปีมานี้ เดิมในใจย่าเป็นห่วงเย่าอันมากที่สุด โชคดีที่ทุกวันนี้มีเจ้า ย่าเองก็นับว่าวางใจลงได้แล้ว เจินยาฝูกุมมือฮูหยินผู้เฒ่าแน่น ท่านย่าจะต้องมีอายุยืนยาว นับร้อยปีอย่างแน่นอน หลานกับท่านพี่ยังต้องการให้ท่านย่าดูแล นางไม่อาจห้ามน้ำตาได้อีกต่อไป ปล่อยให้ไหลรินออกมาจากดวงตา น้ำเสียงเองก็กลายเป็นสะอึกสะอื้นตาม ฮูหยินผู้เฒ่ายิ้มน้อยๆ เด็กโง่ คนเราไม่ช้าก็เร็ว ล้วนต้องจากไป ย่ามีชีวิตมาจนอายุปูนนี้แล้ว ความสุขในโลกมนุษย์ที่สามารถสัมผัสได้ ก็สัมผัสมาหมดแล้ว ขอแค่วันหน้า พวกเจ้าล้วนสุขสบายดี ย่าจากไปแล้ว ยังจะเหลือความเสียดายอันใด เจินยาฝูส่ายหน้าไม่หยุด หยาดน้ำตาหลั่งรินมาไม่ขาดสาย ฮูหยินผู้เฒ่าพลิกมือ กลับมากุมมือเจินยาฝูแน่น หากวันหน้า เขารับรู้ชาติกำเนิดของตนเองเข้า จากนิสัยของเขา ย่าเกรงว่าเขาอาจคิดไม่ตกไปตลอดชีวิต หากเป็นไปได้ ย่ายอมให้เขาไม่ต้องรับรู้ไปตลอดชีวิตเสียอย่างดีกว่า เดิมย่าเองก็ไม่ควรให้เจ้าต้องมาแบกรับความกดดันอันหนักหนาเพียงนี้ แต่สามีภรรยาเป็นหนึ่งเดียวกัน ตอนนี้ย่าได้แต่ฝากเขาไว้กับเจ้าแล้ว ถ้าเกิดวันหน้าเขาต้องเผชิญอุปสรรคด้วยเหตุนี้ เจ้าจะต้องดูแลเขาแทนย่าให้ดี ไม่แยกจากไปที่ใด เข้าใจหรือไม่ สีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าเปลี่ยนเป็นเข้มงวดผิดปกติ เจินยาฝูหยุดร้องไห้ คุกเข่าลงหน้าเตียง เอ่ยอย่างหนักแน่น ท่านย่าวางใจได้เจ้าค่ะ หลานจะต้องพยายามจนสุดความสามารถ ชาตินี้อยู่เคียงข้างท่านพี่ ไม่แยกจากชั่วชีวิต ฮูหยินผู้เฒ่าจับจ้องมองนางนิ่ง มุมปากค่อยๆปรากฏรอยยิ้ม เช่นนี้ย่าก็วางใจแล้ว นางคล้ายจะเหนื่อยแล้ว หลังเอ่ยจบก็หลับตาลงช้าๆ หลับลึกไปทันทีกลางดึกของฤดูหนาวคืนหนึ่ง หิมะตกหนัก บนพื้นมีกลองหิมะทับถมจนหนาถึงข้อเท้าแล้ว ทหารรักษาการประจำประตูเมืองหลวง ทางทิศตะวันตก จุดฐานที่กำแพงเมือง คนจำนวนหนึ่งล้อมรอบกันเข้าหาความอบอุ่น ตัดพ้อถึงสภาพอากาศเช่นนี้ ทันใดนั้น ทหารที่หอสังเกตการก็ร้องขึ้นมา มีคนมา มีคนมาคนอื่นๆต่างทยอยกันไปดู มองไปตามทิศทางที่คนผู้นั้นชี้ เห็นว่าท่ามกลางหิมะตกหนัก บนถนนที่มุ่งมาสู่เมืองทิศตะวันตก คนกลุ่มหนึ่งกำลังควบม้า ห่อตะบึงตรงมาอย่างรวดเร็ว กีบเท้าม้าเหยียบเกล็ดหิมะสาดกระเซ็น ในพริบตาเดียวก็มาถึงนอกประตูเมือง มีคนร้องเรียกให้เปิดประตูเสียงดัง ใช่ใต้เท้าเผยกลับมาหรือไม่ทหารรักษาการได้รับคำกำชับจากเบื้องบนมาก่อนว่าช่วงนี้เผยเย่าอันอาจจะกลับมาเมืองหลวง สั่งให้คอยจับตาดู เตรียมเปิดประตู ในเวลานี้เห็นคนขี่ม้ากลุ่มหนึ่งจึงก้มตัวลงตะโกนถามออกไปทันที ใช่แล้ว ผู้ติดตามคนหนึ่งเงื้อแขนโยนตราคำสั่งในมือออกมา ทหารรักษาการรับเอาไว้ ยืนยันว่าเป็นเขาจริงๆ ก็ลงจากกำแพงเมืองไปเปิดประตูเมืองให้ทันที คนทั้งกลุ่มผ่านประตูเมืองเข้ามา ห่อตะบึงมุ่งหน้าไปทางจวนสกุลเผย วันเวลาล่วงผ่านไปหลายวันแล้ว หลังเซียวเลี่ยมาเยี่ยมอาการฮูหยินผู้เฒ่า ช่วงนี้เจินยาฝูไม่เคยผละห่างจากฮูหยินผู้เฒ่าแม้แต่ครึ่งก้าว ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น ล้วนอยู่เคียงข้างนางเสมอ หากง่วงมากก็จะนอนพักบนเตียงด้านหลังประตูฉากกั้นนั้นสักพัก เปรียบเสมือนนอนโดยไม่ผลัดอาภรณ์จริงๆ ก่อนหน้านี้หลังทราบจากปากหมอหลวงว่าฮูหยินผู้เฒ่าไม่อาจทนผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้ นางจึงส่งจดหมายบอกข่าวนี้ต่อเผยเย่าอัน แม้ก่อนหน้านี้ฮูหยินผู้เฒ่าจะเคยห้ามไม่ให้นางเขียนจดหมายบอกเขา หลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเสียสมาธิ แต่สถานการณ์ในตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้ว ให้เขารีบกลับมาพบหน้าท่านย่าเป็นครั้งสุดท้าย ในสายตาของเจินยาฝู เรื่องนี้สำคัญพอๆกับเรื่องส่วนรวม ช่วงนี้ฮูหยินผู้เฒ่ากินอาหารไม่ลงแล้ว ล้วนอาศัยน้ำแกงโสมในการประคองสติต่อไป ในใจเจินยาฝูกระจ่างแจ้งดีว่าฮูหยินผู้เฒ่าก็น่าจะรอเผยเย่าอันอยู่เช่นกัน กลางดึกที่หิมะตกหนักเช่นนี้ ผู้ที่กำลังเดินทางกลับมา ฝีเท้าของเขาจะเหยียบย่ำไปถึงที่ใดแล้วหนอ เจินยาฝูยืนอยู่หน้าบานหน้าต่าง มองดูหิมะที่โปรยปลายลงมา กลางท้องฟ้ายามราตรี หน้าผากพิงอยู่บนกรอบหน้าต่างอันเย็นเยียบ ในตอนที่กำลังใจลอย พลันได้ยินเสียงย่ำหิมะดังสวบสาบอย่างเร่งร้อนมาจากในลาน จากนั้นก็ได้ยินเสียงบ่าวหญิงอาวุโส ส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ นายท่านกลับมาแล้ว เจินยาฝูหัวใจกระตุก โลหิตทั่วทั้งร่างพลุ่งพล่านทันตา นางกลับตัววิ่งไปอย่างรวดเร็ว จะพุ่งตัวออกไปที่ด้านนอก ยังไม่ทันถึงประตู ก็เห็นม่านประตูเลิกขึ้น บุรุษผู้หนึ่งก้มศีรษะน้อยๆ เดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เผยเย่าอันกลับมาแล้วจริงๆ เกล็ดหิมะร่วงหล่นเต็มตัวหัวไหล่ คิ้วและเรือนผมของเขา ดวงตาของเขาแดงก่ำ เต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอย ทั่วทั้งร่างแผ่ไอหนาวออกมา คล้ายเพิ่งจะออกมาจากถ้ำน้ำแข็ง พี่ใหญ่เผย เจินยาฝูยังไม่ทันเปล่งเสียงเรียกจนจบ ลำคอก็ตีบตัน นางหยุดอยู่เบื้องหน้าเขา ขอบตาแดงเรื่อ ฝีเท้าของเผยเย่าอันไม่ได้หยุดชะงักไปสักนิด เขาเดินก้าวเร็วๆมาตรงหน้านาง กางแขนโอบนางเข้าไปในอ้อมกอด แล้วก้มหน้าลง ริมฝีปากที่ยังคงเย็นเยียบของเขา จุมพิษหน้าผากนางอย่างรวดเร็วครั้งหนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงเบา ไม่ต้องกลัว ข้ากลับมาแล้ว คล้ายกำลังปลอบนางอย่างไรอย่างนั้น เขากอดนางแน่นๆ แล้วปล่อยออก ท่านย่าเล่า อยู่ด้านในเจ้าค่ะ เจินยาฝูกดข่มความรู้สึกมากมายที่พลุ่งพล่านในใจ กลับตัวเดินเข้าไปข้างในทันที เผยเย่าอันตามนางเข้าไปอย่างรีบเร่ง ฮูหยินผู้เฒ่าที่กำลังสลึมสลือหลับลึก สัมผัสได้ว่ามือของตนเอง มีมือที่ทรงพลังคู่หนึ่งเกาะกุมเอาไว้ เป็นเพราะเผยเย่าอันรีบเร่งขี่ม้า ห่อตะบึงท่ามกลางคืนหิมะตก ในตอนนี้ฝ่ามือของเขาจึงเย็นเยือกอย่างมาก นางลืมตาขึ้นช้าๆ ค่อยๆมองเห็นใบหน้าผู้ที่กุมมือตนเองอย่างชัดเจน แววตาพลันเปลี่ยนไปสว่างไสวในชั่วพริบตา ท่านย่า ท่านย่า หลานอกตัญญูที่กลับมาช้าไป เผยเย่าอันคุกเข่าอยู่ข้างเตียง เปล่งเสียงเรียกซ้ำๆ พร้อมกุมมือนางแน่น คล้ายกับอยากยืมมือส่งต่อพลังในร่างตนเองมาให้นาง ฮูหยินผู้เฒ่าจ้องมองใบหน้าของเขานิ่ง หลังผ่านไปสักพัก แววตาก็ผละจากไปช้าๆ คล้ายกำลังตามหาอะไรบางอย่าง ในที่สุดก็มองเห็นเจินยาฝูที่อยู่ด้านข้าง สีหน้าปรากฏแววพึงพอใจ บอกให้นางเข้ามาใกล้ เจินยาฝูข่มกลั้นน้ำตาที่อยากไหลรินลงมา เดินเข้ามาใกล้ คุกเข่าลงข้างกายเผยเย่าอัน ฮูหยินผู้เฒ่ายื่นมือตนเองออกมา ยกแขนขึ้นอย่างยากลำบาก จับมือข้างหนึ่งของเจินยาฝู ดึงมาวางบนฝ่ามือเผยเย่าอัน เสียงฝีเท้าทยอยดังมาจากด้านหลัง เผยเฉียน ซินฮูหยิน เมิ่งฮูหยิน เผยซิวจือ เผยซิวลั่ว โจเจียวเอ๋อ แม่นม พร้อมเฉียนเกอเอ๋อ รวมไปถึงเหล่าฮูหยินในตระกูล ที่ทราบข่าวว่าฮูหยินผู้เฒ่าใกล้จะไม่ไหวแล้ว จึงมาอยู่เป็นเพื่อนช่วงหลายคืนมานี้ เมื่อได้ข่าวก็รีบตามกันมา ภายในห้องเต็มไปด้วยผู้คน สายตาของฮูหยินผู้เฒ่ากวาดผ่านใบหน้าเศร้าโศกของทุกๆคนไปทีละคน สุดท้ายก็หยุดลงบนร่างของเจินยาฝูกับเผยเย่าอัน จับจ้องนิ่งๆสักพัก พลันตบสองมือเล็กใหญ่ที่วางประสานกันนั้นเบาๆ ริมฝีปากปรากฏรอยยิ้มน้อยๆ ก่อนหลับตาลงช้าๆ ด้วยสีหน้าสงบผ่อนคลาย หลังความเงียบสั้นๆผ่านพ้น ที่ด้านหลังไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดเริ่มร้องไห้ขึ้นมาก่อน อึดใจต่อมา คนทั้งห้องต่างร่วมกันร้องไห้ เสียงร้องสูงๆต่ำๆ ดังขึ้นลงเป็นระลอกไม่หยุด เจินยาฝูสัมผัสได้ว่ามือที่กดอยู่บนหลังมือตนเอง ค่อยๆเย็นเยียบลง น้ำตานางไหลริน หันหน้าไปมองเผยเย่าอันที่อยู่ข้างๆ เขาจ้องมองอย่างนิ่งงัน ไปยังหญิงชราที่นอนหลับตาด้วยสีหน้าผ่อนคลาย ดวงตาเขาแดงก่ำ ผ่านไปเนิ่นนาน ก็ไม่แม้แต่จะกระพริบตาสักนิด ร่างกายคล้ายถูกหิมะอันหนาวเยือกภายนอกแช่แข็งเอาไว้แล้ว ข่าวการตายของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยกัวกงกระจายออกไปภายในคืนนั้น ในเวลานี้ขณะที่คนภายในห้องยังร้องไห้กันอยู่ พ่อบ้านน้อยใหญ่ของสกุลเผยที่ด้านนอกก็ได้ตั้งป้ายไว้อาลัยก่อป้ายฟางที่หน้าประตูใหญ่กันแล้ว ยังไม่ทันถึงยามโชว์โถงเซ่นไหว้ผู้ตายก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย ภิกษุและของที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาล้วนครบครัน ยามจือ เผยเย่าอันกับเผยเฉียน แจ้งจัดงานศพคนในครอบครัว แก่กรมพิธีการ แขกที่มาร่วมไว้อาลัยจากจวนจูกัวกง จวนอันหยวนโห หลิวจิ่วเสา ทยอยกันมาทำพิธีอำลา บุตรชายหลานชายอยู่ด้านข้างคอยกล่าวขอบคุณ สตรีในครอบครัวอยู่ที่ด้านหลัง คอยส่งเสียงร้องไห้ ภายในวังก็พระราชทานของเซ่นไหว้มาให้ หลี่หยวนกุ้ยมาเยือนจวน ถ่ายทอดข้อความอาลัย ที่ฮ่องเต้มีต่อการจากไปของฮูหยินผู้เฒ่า เรื่องราวหนหลังของฮูหยินผู้เฒ่า เกียรติยศอันมากล้น แทบจะสั่นคลอนทั่วทั้งเมืองหลวง ช่วงเวลาที่เก็บศพไว้หลายวันนี้ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ล้วนมีแขกเข้ามาร่วมไว้อาลัยที่จวน รถม้าขวักไขว่ไปมาไม่ขาดสาย เผยเย่าอันกับเผยเฉียน ดูแลฝ่ายนอก ซินฮูหยินกับเมิ่งฮูหยินดูแลฝ่ายใน คนรุ่นหลังอย่างเจินยาฝู โจวเจียวเอ๋อจึงแค่อยู่เฝ้าศพคอยร้องไห้เท่านั้น พิธีการครั้งนี้จะจัดขึ้นที่จวนเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนเต็ม หลังจากนั้นก็จะไปจัดงานศพที่โถงเซ่นไหว้ผู้ตายที่วัดฉือเอิน วางไว้จนครบ สี่สิบเก้า วัน หลังขับไล่สิ่งอัปมงคลไปแล้ว จึงจะนำศพกลับมาฝังอีกที ช่วงเกือบครึ่งปีที่เผยเย่าอันจากเมืองหลวงไป เจินยาฝูคอยอยู่ปรนนิบัติฮูหยินผู้เฒ่า เดิมร่างกายก็ซูบผอมลงไปเล็กน้อยแล้ว พิธีศพใหญ่นี้ยิ่งทำให้นางเหน็ดเหนื่อยทั้งกายใจเป็นที่สุด คืนนั้นหลังงานศพกลับมาถึงจวนแล้ว ยังเหลือพิธีทางศาสนาอย่างสุดท้าย เมื่อทำเสร็จแล้ว พิธีศพครั้งนี้จึงนับว่าสิ้นสุดลง ก่อนหน้านี้ซินฮูหยินกับเมิ่งฮูหยินล้วนอยู่ด้วย ภายหลังบ่าวหญิงอาวุโสก็มาเชิญตัวทั้งคู่ไป ฟ้าเพิ่งมืดลงไปไม่นาน โจเจียวเอ๋อผู้นั้นดูเหมือนจะทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว แอบจากไปเงียบๆ สุดท้ายเหลือเพียงแค่เจินยาฝู รอจนพิธีทางศาสนาเสร็จไปครึ่งทาง หลังก้มกราบเสร็จ พอจะลุกขึ้นยืน นางพันรู้สึกหัวหมุนขึ้นมาวูบหนึ่ง ร่างกายโซเซเล็กน้อย ฐานเซียงที่อยู่ด้านข้างเห็นแล้ว รีบก้าวเข้ามาประคอง หันกลับไปกำลังคิดเรียกคนให้ยกเก้าอี้มา ก็เห็นเผยเย่าอันเดินเข้ามาข้างในอย่างรวดเร็ว จับแขนของเจินยาฝูไว้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ